คะ
ฮะ
น้องจะดื้อไหมคะ
มันเป็นชื่อครับ
ไม่ดื้อครับ น้อง <laughs> เดี๋ยวขับมาจากไหน น้องจะเป็นเด็กดีไหมคะ
ที่
เด็กดีน้องจะร้องไห้เหมือนเมื่อวานไหมคะ
ไม่
ไม่ร้องไห้เหรอคะ วันนี้น้องแต่งตัวเป็นใครคะ
มันจะจีบไปแล้วเน้น
จะไปทะเล ปะโทชุดนี้เหรอคะไปทะเล ตาย
ไอ้ที่
ฮะ
จุดทะเลไหม
อ๋อ
จุดทะเล
เหรอคะ
ไม่
ฮะมันเด็กญี่ปุ่นเลยจะไปทะเลได้ยังไงคะวันนี้
เอา นี่น้อยนี่จะไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนคะ
เที่ยวดูตุนตัด
อ๋อไปเที่ยวสวนสัตว์ไปดูตัวอะไรมั่งคะไล่สัตว์มาก่อนมีตัวอะไรมั่งสวนสัตว์อ่ะ มีอะไรมั่งคะ
มีไก่โตโตด้วย
ฮะ
ไก่โตเต่า
มีอะไรนะ
มีลิงด้วย
อ๋อมีลิงด้วยแล้วมีอะไรอีกคะมีหมูไหม
ไม่ใช่ มีหมู
มีแมวเหมาไหม
มีหมา
มีแมวเหมาแล้วมีอะไรอีกคะ
มีไอตัวตัด
อ๋อเหรอคะเอาวันนี้ทำกุ้งกิ่งหรือยังเอากุ้งกิ่ง
ครับ
เอออีกข้างหนึ่งค่ะกุ้งกิ่งอีกข้างหนึ่ง อ๋อยิ้มหวานก่อนค่ะยิ้มหวาน